อ่ะ หวัดดีท่านผู้ชมนะครับหวัดดีท่านผู้ชมมืดมือนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมซอยข้ามือปราบเลยครับผม ในทีมงานมีอยู่สี่คันนะครับล่าสุดเหลือผมคันเดียวครับที่เข้าซอยนั้น ว้าย เดี๋ยวพาไปชมนะ ว่าเส้นทางมันจะเป็นจังไหน สามคันนั้นพากันหนีหมดแล้ว สามคันนั้นพากันหนีไปไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่าเข้าไปเทแล้ว หนึ่งรถเหลืออีกประมาณ เขาเอาห้าเนาะเหลืออีกสี่ เดี๋ยวรอดูกัน เผลอแป๊บเผลอไม่ได้แล้วครับ กระสังกระซีนี่มันจะขูดหัวรถ เดี๋ยวรอดู เอ้ยเข้าแบบนี้นี่เสียวทุกอย่างนะครับ เสียวทั้งกำพงกำแพง เดี๋ยวเงินวันนี้จะไม่เหลือนะ เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมถอยเข้านะแต่ตอนนี้จะเข้าไปดูเพราะดูที่เทแล้ว ค่อยๆไปครับอย่ารีบ ว้าย ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า เออเมื่อกี้อยู่ฝั่งนั้นน่ะมันดูได้ พอมาทางนี้นี่จบเลยนะ ทางไหนดอกพี่น้อง ว้า เออหาเที่ยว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 แต่หาพอดีเลยกูแบบนี้ อ่า บาท บาทบาท บาทบาท บาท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 บาโจสดีใช่ ยัดสระเออยัดสระ เดี๋ยวว่าเทข้างหน้านี่ประมาณสองสาม นี่ เครื่องมันร้อนครับ เหยียบคลัตช์ปล่อยคันเร่งปุ๊บดับเลย รถแรงก็งี้แหละ อืม เขาได้สี่ห้าเที่ยวละเรามาเข้าตรงนี้ <laughs> ตันเลยนะพี่น้องนะ ขับรถต้องใจเย็นๆเด้อพี่น้อง ใจร้อนบ่ได้ครับบ่ได้กินหรอกครับ วันนี้ได้อีประมาณสามสิบกว่าเที่ยวนะแต่ถ้าไปโดนอะไรนิดนึงพัวเสร็จ โดนตัวนวลโดนอะไรแบบนี้ ตัวนวลก็คือโอ่งนะครับผม อุ๊ย เฮ้ยเสียวไข่เลยครับเจอแบบนี้ ถ้าหัวเก่งนี่ไปถลอกกระสังซีนี่ปรวก หมดกำลังใจเลยเจองานแบบนี้ ประมาณเลย อ่าเหลือสามเที่ยวจ้าตรงนี้ ไป เดี๋ยวกลับบอดินก่อน เดี๋ยวเราก็มาเข้าต่อนะครับผมเดี๋ยวเจอเกาตอนเข้าซอยนี้อีกทีนะ อ่ะมาดูเที่ยวที่สามกันบ้างนะครับที่ที เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับยามเย็นด้วยนะ อืม ซอยแคบๆทิ้งไว้ให้แต่ป่านูน เลยแป๊บหนึ่งก็กระจุกจกหายทำไงทีนี้ เดี๋ยวรอใกล้ถึงก่อน ว่าจังได้เหรอพี่น้อง ดาตรา คายยังบนกระเทนเลยนู้
ยังไงยังพระอันนี้ครูเราเอ็ด
บาดวิบะเวยโคง
เออไม่โคมฟ้า
บอกเจ้าเวียอันนี้ แค่บอกว่าเหยียบอันนี้ของครูหมดเลยนี่ตรงมุมปูนน่ะ มันแตก มันจำเป็นครับ จะให้ผมไปตรงเออถ้าแบบนี้พอได้แต่ถ้าเราโม มานั่นเราต้องตีโค้งหน่อยอ่ะมันก็เหยียบนิดหน่อยแหละวู้โน อะไรก็ไม่รู้เห็นไหมมันบึ้งเลยเห็นไหม ถ้าไม่เหยียบมันก็ไม่ได้ครับมันต้องตีโค้ง อืม ดูนะซอยจุกเลย อ่ะเราดู เที่ยวสี่ครับผม เดี๋ยวเราไปเอาดินก่อนแล้วกัน นะครับ ปิดท้ายเที่ยวนี้นะครับผมเดี๋ยวเย็นก่อน อากาศสดชื่น เฮ้ยเข้าตรงนี้คนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหม อ่าปิดท้ายอีกอีกเที่ยวหรืออีกเที่ยวนะ หรืออีกเที่ยวหรืออีกเที่ยว อ่ะ ปิดท้ายนะครับเที่ยวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม อ่าปิดท้ายเที่ยวนี้นะครับ ปิดท้ายปิดท้ายเที่ยวนี้ปิดท้ายเที่ยวนี้ จะเลี้ยวรถได้ไหมเนี่ย อ้าว เราอ่ะ บาทวีเบยาเคมูบิตือกองได้ แคล้วบไว้โคงครั้งนี้ตะกอเลยบาท บาทกี่โชว์พอยละเงือเลย บาท กี่โชว์พอยบาท บาท อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ ลาก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะจ๊ะท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมก็เสียวแต่ว่าเสียวดากเสียวนี่ เสียวไข่เลยนะพี่น้องนะ ดูอ่ะ มันเฉลบเฉลบหัวเฮ้ย อ่ะบ๊ายบายครับคลิปนี้